ปัญหาของถังแก๊สนะครับ ทุกพื้นที่มีปัญหาไม่เท่าเทียมกันนะครับสำหรับพื้นที่อำเภอบางกล่ำนะครับ เป็นพื้นที่ที่ห่างไกลการเลือกซื้อหรือว่าเลือกใช้ มันยากนะครับ เพราะว่าร้านค้ามันน้อย ซึ่งทำให้ผู้บริโภคเนี่ย หมดสิทธิ์ในการเลือกซื้อ ในร้านชำในพื้นที่อำเภอบางกล่ำนะครับ โดยมากจะเป็น ถังแก๊สเก่านะครับ บางถังก็หมดอายุนะครับ บางถังก็ขึ้นสนิม แล้วก็ร้านชำเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนนะครับ มีการไปรับไปอัดมาจาก พื้นที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ เอามาขายในพื้นที่บางกล่ำครับ ในทางเลือกของพื้นที่เนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าร้านค้ามันน้อยนะครับ การลงทุนเดี๋ยวนี้มันก็การลงทุนมาตั้งร้านค้าสักคนมันยากนะครับ เพราะว่า มันใช้ต้นทุนสูงนะครับ จึงให้ ปัญหา นะครับปัญหาเกิดกับผู้บริโภคนะครับ สิ่งที่ผู้บริโภคอยากได้ในพื้นที่นะครับ ช่วงนี้อยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับ เช่นอุตสาหกรรมหรือว่า พลังงานต่างๆ ที่หน่วยงานที่รับผิดชอบให้ดูแลการผลิต ถัง ให้ได้มาตรฐานเดียวกันนะครับ ผู้บริโภคนำไปใช้จะได้ไม่เกิดการระแวงหรือว่าความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินในแต่ละวันครับ